สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนครับเรารู้จักการแบ่งเซลล์ไปแล้วหนึ่งแบบนะครับนั่นก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ในคาบนี้เราจะมาศึกษาการแบ่งเซลล์อีกแบบหนึ่งครับเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นการแบ่งนิวเคลียสเพื่อลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อจะไปรวมกับเซลล์ชนิดอื่นอีกครึ่งหนึ่งงงไหมครับ ก็คือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต ที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศยังไงล่ะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรลองมาดูคลิปนี้ครับ
พ่อครับ คนเราเกิดมาได้อย่างไรครับ
คนเราเกิดมาจากการรวมตัวกันของเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์นี้ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ในตอนแรกโครมาทินขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเริ่มจากการที่โครมาทินจำลองตัวเองเป็นสองเท่า และขดตัวแน่นทำให้เห็นโครโมโซมหนึ่งแท่งมีสองโครมาทิด ฮอโมโลกัสโครโมโซมมาเข้าคู่กันบริเวณกลางเซลล์ ฮอโมโลกัสโครโมโซมแยกออกจากกัน เยื่อหุ้มเซลล์เว้า จากนั้นเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์สองเซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีสองโครมาทิด จากนั้นโครมาทิดแยกออกจากกัน เกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีหนึ่งโครมาทิด เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากจำนวนโครโมโซมของเซลล์ร่างกาย เมื่อเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่มารวมตัวกันทำให้เซลล์ร่างกายของลูกมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อและแม่ยังไงล่ะ
ขั้นตอนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับก็จะคล้ายกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแต่จะซับซ้อนกว่านิดนึงก็คือมีการแบ่งเซลล์สองรอบ โดยแบ่งเป็นไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสอง การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งเริ่มจากระยะอินเตอร์เฟสนะครับ เป็นระยะที่เซลล์เตรียมพร้อมก่อนเริ่มแบ่งนิวเคลียส มีการจำลองตัวของ ดี เอ็น เอ ได้โครโมโซมที่มีสองโครมาทิด ระยะโปรเฟสวัน เป็นระยะที่โครโมโซมที่เป็นฮอโมโลกัสโครโมโซมจะเรียงตัวอยู่กันเป็นคู่นะครับ ระยะนี้อาจทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครมาทิดนะครับ ระยะเมตาเฟสวัน เป็นระยะที่เส้นใยสปินเดิลยึดเกาะกับฮอโมโลกัสโครโมโซมนะครับ จึงทำให้โครโมโซมมาเรียงตัวอยู่เป็นคู่ตรงบริเวณกึ่งกลางเซลล์ ระยะแอนนาเฟสวัน ก็เป็นระยะที่โครโมโซมแยกออกจากกัน คล้ายกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ทำให้โครโมโซมแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอยู่บริเวณขั้วเซลล์ ระยะเทโลเฟสวัน เป็นระยะที่มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ ซึ่งจำนวนโครโมโซมระยะนี้จะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์เริ่มต้น หลังจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสวันเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เซลล์ก็จะดำเนินการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทู อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการจำลองโครโมโซมเพิ่มแต่อย่างใด เริ่มจากระยะโปรเฟสทูนะครับ เป็นระยะที่เห็นนิวเคลียสได้ชัดเจน เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังไม่สลาย เริ่มมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลใหม่อีกครั้ง ระยะเมตาเฟสทู โครโมโซมเคลื่อนตัวมาเรียงกันอยู่บริเวณกึ่งกลางเซลล์เหมือนเดิม ระยะแอนนาเฟสทู ระยะนี้โครโมโซมก็จะถูกดึงแยกออกจากกันนะครับ ไปยังขั้วของเซลล์ ก็ทำให้แยกโครโมโซมได้เป็นสองกลุ่ม ระยะเทโลเฟสทู เมื่อโครโมโซมแยกออกเป็นสองกลุ่มที่ขั้วเซลล์แล้วนะครับ จะหยุดการเคลื่อนที่เส้นใยสปินเดิลก็จะสลายตัว และจะได้เซลล์ทั้งหมด สี่ เซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นหลังจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ จะได้เซลล์ลูกจำนวน สี่ เซลล์ โดยแต่ละเซลล์จะมีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ จึงเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์สืบพันธุ์ เพื่อการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อและแม่ครับ เช่นยกตัวอย่างของมนุษย์นะครับ พ่อมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็จะมีโครโมโซมครึ่งหนึ่งนะครับ คือ ยี่สิบสาม แท่ง แม่ก็มีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง เซลล์สืบพันธุ์ของแม่ก็มีโครโมโซมครึ่งหนึ่งคือ ยี่สิบสาม แท่งเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเกิดการผสมกัน ลูกที่เกิดขึ้นจากพ่อและแม่ก็จะมีโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบหก แท่งเหมือนพ่อและแม่ครับ อย่าลืมทำใบงานที่ครูแนบไว้ให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้า สำหรับคาบนี้ สวัสดีครับ